สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ผมธนรัตน์คันทักครับ
เรามาพบกันในหัวข้อของพลังงานศักย์นะครับซึ่งเราเคยพูดถึงจุดประสงค์ของพลังงานศักย์ไปแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่ประการนะครับเรามาดูว่าวันนี้เราพูดเรื่องอะไรนะครับในสี่ประการนี้ในวันนี้สิ่งที่เราพูดก็คือตัว พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับก็คือบอกความหมายและคำนวณพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็มีการทดลองเหมือนเดิมนะครับซึ่งเราจะมีการทำการทดลองจริงให้ดูนะครับและที่สำคัญก็คือคุณครูธนรัตน์จะมีการทดลองเสมือนจริงเนี่ยส่งไปให้นักเรียนทำนะครับ
ครับผม
อันนั้นคือสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นตัวแทนของการนำเสนอก็คือสปริง
ครับ
นะครับสปริงเนี่ยมันจะมีคำว่าตำแหน่งสมดุลนะครับก็คืออย่างกรณีนี้ครับเรามีสปริงสปริงจะมีสองชนิดนะ ถ้าเป็นชนิดที่ตัว แต่ละเกลียวเนี่ยมันห่างกันอยู่แล้วเนี่ยเราเรียกสปริงอัดนะครับ
ครับ
ก็คือมีไว้เพื่ออัดเข้าไปนะครับถ้าอัดเข้าไปเนี่ยก็คือตัวเกลียวของสปริงเนี่ยมันจะชิดกันมากขึ้นนะฮะแล้วมันก็จะดีดออกมานะครับชนิดนี้ ถ้าเราดึงแล้วมันไม่ก็จะยืดมากนักนะครับอันนี้คือสปริงอัด ส่วนสปริงยืดก็คือเกลียวเนี่ยตอนแรกคือชิดกันนะครับแล้วเราออกแรงดึง นะครับมันก็จะยืดได้นะครับแล้วก็กลับมานะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ นะครับ ความยาวปกติก็คือความยาวเดิมที่ยังไม่ได้ออกแรงยืดหรือกดนะฮะเราเรียกกันนี้ว่าความยาวปกติของสปริงนะครับเนี่ยเราก็เอาสมบัตินี้ของสปริงมาทำเป็นตาชั่งสปริงที่นักเรียนทำการทดลองในหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะครับเนี่ย
ครับ
ทีนี้เรามาดูที่ตัวสไลด์ครับนะฮะ ก็คือ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งสมดุล เพราะว่าพลังงานศักย์เนี่ย จะไป ยึดติดหรือเกี่ยวข้องกับคำว่าตำแหน่ง นะครับอย่างพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือมีระดับอ้างอิงนะครับอันนี้ก็เหมือนกันคือมีตำแหน่งสมดุลนะครับแล้วเราก็ไปออกแรงกระทำนะฮะออกแรงกระทำทำให้
ครับ
สปริงยืดออกเป็นระยะ x นะฮะระยะ x เมตรนะฮะ แล้วนะฮะสิ่งที่ได้ก็คือ ตำแหน่งที่เมื่อกี้บอกไปแล้วคือสปริงยังไม่ยืดยังไม่หดเราเรียกมันว่าตำแหน่งสมดุลหรือ equilibrium position นะครับนะ ขณะที่ดึงสปริงออกหรือกด นะให้หดจากตำแหน่งสมดุลไประยะ x ใดๆนะครับ จะทำให้สปริงมีพลังงานสะสมอยู่ใน สปริงเองปริมาณหนึ่งนะครับ พลังงานที่สะสมอยู่ในสปริงอันนี้ครับขณะที่ยืดออกหรือหดเข้าไปจากตำแหน่งสมดุลนะครับเราเรียกพลังงานนี้ว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นอันนี้คือนิยามนะครับ
ครับ
พลังงานศักย์ยืดหยุ่น ภาษาอังกฤษก็คือเราเรียก elastic potential นะครับนะฮะ ทีนี้แล้วมีค่าเท่าไหร่
ครับ
นะครับมีค่าเท่าไหร่มีความสัมพันธ์ยังไงเราก็มาดูจากกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมนี้คือการทดลองหาความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงที่ใช้ดึงสปริงนะครับกับระยะที่สปริงยืดออกนะครับนะฮะนี่คือ
สปริงยืดออก ครับผม
แรงกับสปริงนะครับนะฮะจุดประสงค์ครับ เขียนและวิเคราะห์กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงที่ใช้ในการดึงสปริงกับระยะที่สปริงยืดออกจากตำแหน่งสมดุลนะครับ ข้อที่สองก็คืออภิปรายเพื่อสรุปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแรงที่ใช้ในการดึงสปริง กับระยะที่สปริงยืดออกจากตำแหน่งสมดุลนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือ อภิปรายเพื่อสรุปนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างงานของแรงที่ใช้ในการดึงกับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับมีสามข้อด้วยกันนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูการทดลองจริงจาก วี ที อาร์ ครับ การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแรงที่ ใช้ดึงสปริงกับระยะทางที่สปริงยืดออกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์คือไม้บรรทัดไม้เมตรหรือไม้โปรเทคเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวสปริงเองที่จะใช้ในการทดลองนะครับแล้วก็มีตาชั่งสปริง ในการทดลองนี้สิ่งที่เราต้องระวังก็คืออย่าให้ตัวสปริงเนี่ยวางอยู่บนพื้นนะครับจะมีแรงเสียดทานเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเวลาทำการทดลองเราต้องระวังนะครับเราเริ่มต้นจากความยาวปกติของสปริงที่สปริงยังไม่ยืด นะครับ ให้ปลายสปริงอยู่ที่ขีดศูนย์ แล้วเริ่มต้นดึง ให้ระยะยืดของสปริงมีค่าเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร อ่านค่าของแรงจากตาชั่งสปริง บันทึกผล เพิ่มเป็นสองเซนติเมตร อ่านค่าจากตาชั่งสปริงแล้วบันทึกผลไว้นะครับ สามเซนติเมตร สี่เซนติเมตร และห้าเซนติเมตร นำค่าของแรงห้าค่า กับระยะยืดของสปริงนะครับจากหนึ่งเซนติเมตรสองเซนติเมตรสามเซนติเมตรสี่เซนติเมตรแล้วก็ห้าเซนติเมตรนะครับ ไปเขียนกราฟ โดยให้ ขนาดของแรงดึง อยู่ในแนวแกนตั้งนะครับส่วนระยะยืดอยู่ในแนวแกนนอนนะครับ วิเคราะห์หาค่าตามที่กำหนดไว้ใน Virtual Experiment ครับ ที่สำคัญก็คือนักเรียนต้องทำการทดลองจริง เพราะว่าสปริงแต่ละอันที่เราหาได้ ไม่ได้กำหนดมาตรฐานว่าต้องเป็นสปริงเดียวกันทั่วประเทศหรือทุกๆคนนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ในบ้านเราโรงเรียนของเราเนี่ยหาสปริงได้แบบไหน มันอาจจะมีความต่อเนื่องคือระยะยืดเนี่ยเป็นเชิงเส้นหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับ แต่แน่นอนก็คือองค์ความรู้ที่ได้จากการทดลองจริงเนี่ย มันจะเป็นองค์ความรู้ที่ เราสามารถเอาไปใช้ได้อย่างคงทนถาวรครับ ถ้านักเรียนไปทำการทดลองตาม วี ที อาร์ นี้นะครับ ก็จะมีข้อแนะนำจากคุณครูธนรัตน์อยู่หน่อยหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับตัวการทดลองนี้นะครับว่า
ครับ
จะมีอะไรที่เราต้องรู้นะครับ
ครับ ก็ สำหรับตอนไปทำการทดลองจริงนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปตำแหน่งสมดุลนะครับ
เป็นตัวสำคัญที่สุดนะฮะ
สำคัญนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ใช้อ้างอิงเป็นตำแหน่งสมดุลนะครับ ก็คือใช้วงแรกนะครับ วงสุดท้ายของสปริงนะครับ ทีนี้ ในการยืดสปริงครับ อย่างที่อาจารย์บอกมีสปริงยืดกับสปริงอัด
อัดนะฮะ
ครับผมสำหรับสปริงยืดนะครับ ถ้าเรา เวลาเราดึงอะครับ ต้องระวังว่าอย่าให้สปริงเนี่ยยืดออกเกินขีดจำกัด
ใช่ครับนะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับ
นะ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ
ครับผม ถัดมานะครับ เราดูการทดลองจริงไปแล้วว่าทำยังไง
นะ
ก็นักเรียนก็ดาวน์โหลดนะครับ ตัวการทดลองเสมือนจริงนะครับ จากลิงก์นี้ได้เลยนะครับ
อันนี้คืออยากให้นักเรียนดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าการทดลองนี้ทำยังไง
ครับ
เดี๋ยวคุณครูธนรัตน์จะนำพวกเราไปทำการทดลองเสมือนจริงครับ
ครับ ตอนนี้นักเรียนน่าจะดาวน์โหลดตัว
ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับนะ
แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะมาดูครับ
เรามาดูวิธีการทดลองกันนะครับ ในตัวการทดลองเสมือนจริงนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะเหมือนกับตัวการทดลองจริงที่ เราได้ดูไปแล้วนะครับในวี
ในวี ที อาร์ครับ
ที อาร์นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เราต้อง อย่างที่บอกนะครับ ตำแหน่ง ที่เราใช้อ้างอิงนะครับ
ก็คือเป็นเกลียวสุดท้ายของตัวสปริงนะครับ
ใช่ครับ
เป็นตัวตำแหน่งอ้างอิงหรือตำแหน่งสมดุลนะครับ
ครับ จากนั้นนะครับเราก็ คลิกนะครับ ออกแรงดึงนะครับ ให้สปริงนะครับ ยืดออกนะครับ ประมาณนะครับหนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็บันทึกขนาดของแรงดึงนะครับว่าเท่าไหร่
นักเรียนเห็นนะครับว่ามันเป็นเกลียวอันสุดท้ายนะครับ เลื่อนออกไปนะฮะแล้วเราก็มาร์กไว้นะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับ เกลียวสุดท้ายนะครับ อ่านค่าขนาดของแรงดึงนะครับ ตัวนี้หนึ่งเซนติเมตรนะครับ อ่านค่าได้ หนึ่งจุดสี่ นิวตันนะครับ เราก็บันทึกนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ นิวตัน ตรงนี้ระยะเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ หนึ่งจุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เซนติเมตรนะครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราคูณ สิบ ยกกำลังลบสองไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เราก็ยืดสปริงนะครับเพิ่มนะครับอีกหนึ่งเซนติเมตรนะครับเป็นสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับขนาดของแรงดึงนะครับ ตรงนี้ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เราก็ทำการทดลองต่อนะครับทำการทดลองซ้ำนะครับโดยเพิ่มนะครับระยะยืดของสปริงนะครับทีละหนึ่งเซนนะครับจนครบนะครับ เมื่อทำครบแล้วนะครับเราก็จะมานะครับเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงดึงนะครับกับระยะทางที่สปริงยืดออกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลการทดลอง
ตัวอย่างของข้อมูลที่คุณครูธนรัตน์เก็บมาให้เราแล้วก็สอนเราว่าวิเคราะห์ยังไงนะครับเรามาดูกันครับนะ
นะครับ ครับผม โอเคครับ เรามาดูตัวอย่างผลการทดลองกันนะครับ ก็
จากข้อมูลนี้นะครับ
จากข้อมูลนี้นะครับเราก็เขียนกราฟนะครับ
อันนี้คือระยะยืดนะระยะยืด
ระยะยืดนะครับ กับขนาดของแรงดึงนะครับ
แรงดึงนะครับขนาดของแรงดึงนะครับ
เรามาดูกราฟกันนะครับ
อันนี้คือกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง F แกนตั้งกับตัวระยะยืดแกนนอนนะครับนะ
ครับ โอเคครับกราฟก็เป็นกราฟเส้นตรงนะครับ
เส้นตรง กราฟเส้นตรงนะครับ
โอเคครับสำหรับการทดลองจริงนะครับเราจะมีอีก part หนึ่งนะครับก็คือเป็นการนำผลการทดลองมาวิเคราะห์ต่อนะครับ
นะเพื่อที่จะหาค่าส่วนต่างๆเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ
นะ
ก็เดี๋ยวเราลองตอบคำถามของส่วนแรกก่อนนะครับ
ครับครับครับ
ก็อันนี้เป็นคำถามที่
คำถามแรก กราฟระหว่างขนาดของแรงดึงกับระยะที่สปริงยืดออกมีลักษณะอย่างไรนะครับ
ครับผมก็นักเรียนก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นกราฟเส้นตรงนะครับ
ผ่านจุดกำเนิดที่สำคัญนี่คือผ่านจุดกำเนิดนะครับนะ
ครับผม
โอเคนะครับ
ถัดมาครับจากลักษณะของกราฟนะครับสรุปความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรงที่ใช้ดึงกับระยะที่สปริงยืดออกนะครับได้อย่างไรนะครับ
นะครับ
ก็คือขนาดของแรงดึงนะครับแปรผันตรงกับระยะที่สปริงยืดออกนะครับ
ครับ
อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับเราจะเอาผลการทดลองมาวิเคราะห์ต่อนะครับโดยวิเคราะห์นะครับ ระยะนะครับที่สปริงยืดออกนะครับ จากสมดุลนะครับยกกำลังสองนะครับ
ยกกำลังสอง กับขนาดของแรง
กับขนาดของแรงดึงนะครับ
ขนาดของแรงดึง
ครับ ตรงนี้น่าจะตกไปนะครับต้อง
งานงานของ
มีคำว่างาน
งานของ
งานของแรงดึงนะครับไม่ใช่ขนาดนะครับงานของแรงดึงครับผม
งานของ งานของแรงดึงนะครับโอเคครับผม
จากนั้นเราเขียนกราฟนะครับความสัมพันธ์ระหว่างงานของแรงดึง
W W แกนตั้งแล้วก็ตัว x กำลังสองแกนนอนนะครับอ่าตรงนี้เป็น
ครับผม ครับตรงนี้
x กำลังสองนะครับ
เป็น x กำลังสองนะครับ
โอเคนะครับ ซึ่ง
ก็
ลักษณะกราฟของ W กับ x กำลังสองก็มาเป็นเส้นตรงเหมือนกัน
ครับ
นะก็คือแปรผันตรงนะครับอ่าเรามาวิเคราะห์ต่อครับ
ครับ ก็เรามาดูคำถามท้ายกิจกรรมนะครับ กราฟระหว่างงานของแรงดึง ที่ตำแหน่งต่างๆนะครับจากสมดุล กับกำลังสองของระยะที่สปริงยืดออกนะครับ มีลักษณะอย่างไรนะครับ
นะครับ
ก็เป็นกราฟเส้นตรงนะครับผ่านจุด
เส้นตรงผ่านจุดกำเนิดนะครับ
กำเนิดนะครับ ข้อถัดมานะครับจากลักษณะของกราฟนะครับสรุปความสัมพันธ์ระหว่างงานของแรงที่ใช้ดึงที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ จากตำแหน่งสมดุลกับกำลังสองของระยะที่สปริงยืดออกเป็นอย่างไรนะครับ
นะครับ
ก็ งานของแรงที่ใช้ดึงที่ตำแหน่งต่างๆนะครับแปรผันตรงนะครับกับกำลังสองของระยะที่สปริงยืดออกนะครับ เมื่อสักครู่นะครับกราฟที่ผ่านมาแล้วเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงดึงกับระยะยืด
ครับ
นักเรียนลองหาความชันดูนะครับแล้วก็จะรู้ว่าตัวความชันของกราฟเนี่ยคือปริมาณใด
ปริมาณใดนะฮะแล้วก็เรามาดูว่าแล้วตรงกันไหมในการวิเคราะห์ของเรานะครับ
นะครับ ครับ โอเคครับ
นะครับ <coughs> ตอนนี้เรามาดูจากการทำกิจกรรมทั้งหมดสรุปผลนะครับ
ครับ
ก็คือแรงแปรผันโดยตรงกับระยะยืดก็คือ เอฟ เอส ก็คือแรงดึงในสปริงนะครับแรงดึงของสปริงนะฮะ มันจะแปรผันโดยตรงกับตัวระยะยืดนะฮะเราเรียกว่าแรงที่ใช้ในการดึงสปริงนะครับ เอฟ เอส นะครับ เอฟ เอส ก็เลยมีค่าเท่ากับ เค เอ็กซ์ นะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ เค เอ็กซ์ อันนี้คือเราพูดเฉพาะขนาดนะครับพูดเฉพาะขนาด
ครับ
ความชันของกราฟเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะครับ K ตัวนี้คืออะไรก็คือความชันของกราฟระหว่างแรงที่ใช้ดึงสปริงกับระยะยืดเป็นค่าคงตัวนะครับ
ครับผม
นะฮะ งานที่ใช้ในการดึงสปริงให้ยืดออกจากตำแหน่งสมดุลนะครับเป็นสัดส่วนตรงกับระยะยืดยกกำลังสองด้วยนะฮะนี่คือจากกราฟนะครับ
ครับผม
เนี่ย เพราะฉะนั้นความชันของกราฟระหว่างงานที่ใช้ในการดึงสปริงกับระยะยืดกำลังสองเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของผลคูณของค่าของตัวก็คือสปริงนะฮะก็คือค่า
ครับ
K นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากความสัมพันธ์เมื่อกี้ก็คือว่าตัว F มีค่าเท่ากับ เค เอ็กซ์ แต่ถ้านักเรียนไปดูนะครับลักษณะของสปริง สปริงที่ยังไม่ยืดยังไม่หดเนี่ยก็คือตำแหน่งสมดุลอยู่ที่จุด O นะครับ หากเราดึงสปริงเนี้ยออกไป นะครับ สมมติว่าอันนี้คือตัวมือหรือวัตถุนะครับสปริงจะมีแรงดึงกลับ อันนี้คือตัว เอฟ เอส นะครับ ในขณะที่ระยะยืดเนี่ย ระยะยืดหรือตำแหน่งนี้ไปทางขวา นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์นี้ก็คือ x ตัวนี้กับเวกเตอร์ เอฟ เอส มันมีทิศทางตรงข้ามกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาเป็นเวกเตอร์ก็คือต้องมีเครื่องหมายลบ ปรากฏตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็คือได้ความสัมพันธ์ก็คือ เอฟ เอส ก็คือแรงดึงกลับในสปริง เอฟ เอส เนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบ เค เอ็กซ์ อันนี้คือแรงดึงกลับในสปริงนะครับนะมีค่าเท่ากับลบ
ครับ
เค เอ็กซ์ เราเรียกความสัมพันธ์นี้ว่ากฎของฮุกหรือ Hooke's Law นะครับเนี่ย โดย K ตัวนี้เราจะเรียกต่อไปว่าเป็นค่าคงตัวในของสปริงนะครับนะเป็นค่าคงตัวของสปริงนะครับ
ครับ
นะ เมื่อเราเขียนกราฟระหว่าง F แกนตั้งกับ X แกนนอนนะครับ นักเรียนมีความรู้จากก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าถ้ากรณีที่แรงมีค่าไม่คงตัวแล้วไปเขียนกราฟระหว่าง งานตัวแรงกับการกระจัด
ครับ
นะครับงานก็หาได้จากพื้นที่ภายใต้กราฟ
ครับผม
นะครับกรณีนี้ก็เหมือนกันก็คือมันเป็นแรงในแนวแกนตั้งกับ x คือระยะยืดในแนวแกนนอนนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถหางานนะครับงานก็คือพื้นที่ภายใต้กราฟหรือผลคูณของแรงเฉลี่ยนะครับแรงเฉลี่ยก็คือ F minimum บวกกับ F maximum แล้วก็หารด้วยสองนะครับก็คือศูนย์บวก
ครับผม
เอฟ ศูนย์ หารสองแล้วก็คูณกับ เอ็กซ์ ศูนย์นะครับอันนี้คืองานที่เกิดขึ้น ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอฟ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ แต่ตัว เอฟ ศูนย์ มันคือ เค เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับก็จับแทนค่าลงไปก็ได้ว่างานมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง เค เอ็กซ์ ศูนย์ กำลังสองนะครับ งานของแรงที่ใช้ในการดึงหรือกดสปริงครับเป็นระยะ เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยจากตำแหน่งสมดุลนะฮะซึ่งมีค่าเท่ากับเท่านี้ต่อไปเราจะเรียกกันนี้ว่าเป็นพลังงานศักย์ ในสปริง
ครับ
นะเป็นพลังงานศักย์ในสปริงนะครับหรือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับซึ่งก็คือ อี พี เอส นะ S ตัวนี้ก็คือสปริงนะครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ ศูนย์ กำลังสองนะครับเนี่ย แล้วถ้าระยะยืดของสปริงไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์
ครับ
นะฮะ
ก็คือพิจารณาหลังจาก
เริ่มต้นจากเอ็กซ์ไอ นะครับ
ยืดไปแล้วนะครับ
นะระยะเราพิจารณาระหว่างจาก เอ็กซ์ ไอ ไปถึง เอ็กซ์ เอฟ
ครับ
ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คืองานที่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่ภายใต้กราฟที่แรงเงาไว้ก็คือส่วนนี้ครับเนี่ย เราก็ได้ W ออกมามีค่าเท่ากับ สูตรเดิมก็คือแรงเฉลี่ยแรงเฉลี่ยก็คือ F เอฟ เอฟ บวกกับ เอฟ ไอ หารด้วยสองแล้วคูณกับ เอ็กซ์ เอฟ ลบด้วย เอ็กซ์ ไอ นะครับก็กระจายตัวแปรเข้ามาแล้วก็แทนที่ F เท่า เค เอ็กซ์ เข้าไปนะครับสุดท้ายเราก็ได้ว่า W มีค่าเท่ากับผลต่างของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นในสปริง
ครับผม
นะครับ ก็คือ W มีค่าเท่ากับ delta อี พี เอส นะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้ความสัมพันธ์นี้ออกมานะครับนะฮะ ในกรณีที่แรงที่เราพิจารณานี้เป็นแรงในสปริงนะครับ ซึ่งมีทิศตรงข้ามกับการกระจัด
ครับผม
นะครับ งานเนื่องจากแรงในสปริงจะหาได้โดยวิธีแบบเดียวกันก็คือเราเปลี่ยนเครื่องหมายนะฮะก็คือนี้เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับนะเมื่อกี้คืองานของแรงดึงนะครับแต่นี่คืองานของแรงดึงในสปริงนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ก็คือเครื่องหมายเป็นตรงข้ามเพราะว่า F มีค่าเท่ากับลบ เค เอ็กซ์ นะ F มีค่าเท่ากับลบ เค เอ็กซ์ นะฮะ
ครับ
นะฮะก็คือเครื่องหมายจะเป็นลบเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราสนใจงานของตัวแรงดึงในสปริงนะครับตัว งานที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับลบของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะลบของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราพิจารณานะครับ ทีนี้เพื่อฝึกทักษะครับคุณครูธนรัตน์ก็จะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนลองอทำดูนะครับนะ
ครับผม ตัวอย่างนะครับเมื่อออกแรงดึงนะครับสปริงให้ยืดออกจากตำแหน่งสมดุลนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับแรงที่ใช้ดึงนะครับก็คือ สิบ นิวตันนะครับ ถ้าเพิ่มขนาดของแรงดึงนะครับเป็น สี่สิบ นิวตันขณะนั้นสปริงมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่าใดนะครับ เรามาดูแนวคิดนะครับ เมื่อออกแรงที่ใช้ดึงสปริงนะครับงานของแรงที่ใช้ดึงสปริงนะครับจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นในสปริงนะครับ ซึ่งหาได้จากนะครับ อี พี เอส นะครับเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ ศูนย์ กำลังสองนะครับ โดยค่า K นะครับหาจาก F เท่ากับ เค เอ็กซ์ นะครับ วิธีทำนะครับ กำหนดให้นะครับแรงที่ใช้ดึงสปริงครั้งแรกนะครับเรากำหนดให้เป็น เอฟ ไอ นะครับเท่ากับ สิบ นิวตันนะครับระยะนะครับที่โจทย์บอกมาก็คือ สิบ เซนติเมตรนะครับหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับหาค่า K ของสปริงออกมาก่อนนะครับจาก F เท่ากับ เค เอ็กซ์นะครับได้ค่า K นะครับออกมา
เค เอ็กซ์นะฮะ ตัวเคเอ็กซ์
หนึ่งร้อย นิวตันต่อเมตร
อันนี้คือค่าคงที่ของสปริงนะฮะ
นะครับ ครับผม ถัดมานะครับโจทย์บอกว่าเมื่อเพิ่มแรงดึงนะครับเป็น สี่สิบ นิวตันจงหาระยะยืดออกว่าจะยืดออกไปเป็นระยะเท่าใดนะครับ
ซึ่งนักเรียนต้องรู้นะครับว่าค่า K ของสปริงนี่มีค่าเท่าเดิมนะครับไม่ว่ายืดเท่าไหร่ก็ตามนะครับ
ครับผม ครับเราก็แทนค่านะครับ ตัว ค่า K นะครับที่เราหาไว้แล้วก็แรงดึงนะครับได้นะครับระยะที่สปริงยืดออกนะครับ
ก็คือศูนย์จุดสี่เมตร
ศูนย์จุดสี่เมตรนะครับ
ก็นำไปแทนค่าหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่น
ครับผมโดยใช้สมการนะครับ อี พี เอส นะครับเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะครับแทนค่าลงไปนะครับได้นะครับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับมีค่าเท่ากับ แปดจูล
แปดจูลครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือคำตอบของตัวอย่างนี้ที่ถามไว้นะครับ
ครับ
นักเรียนอย่าลืมนะครับ ไปทบทวนเรื่องราวของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นในสปริง
ครับผม
แรงที่ดึงในสปริงนะฮะแรงที่ใช้ในการดึงกับแรงดึงกลับในสปริงนะครับ
ครับผม
รวมทั้งความสัมพันธ์ต่างๆที่ได้พูดไปนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในการทำโจทย์ต่อไปครับ